ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณได้รับจดหมายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ สวัสดีครับ พบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัว รายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน อย่างที่ผมถามไปตอนต้นนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะถามซะด้วยซ้ำนะครับว่าคุณเขียนจดหมายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะครับ แต่ผมคิดว่าเขียนเนี่ยมันน่าจะยากนะฮะ ก็เลยลองมาถามดูดีกว่าว่าเราได้รับจดหมายครั้งสุดท้ายกันเมื่อไหร่ แต่จดหมายที่ว่านี้นะฮะ ผมไม่ได้หมายถึงจดหมายแบบ statement หรือว่าใบเรียกเก็บเงินค่าบัตรเครดิต หรือว่าจดหมายที่มันเป็นจดหมายโฆษณาใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟต่างๆนะฮะ เพราะว่าแบบนั้นเนี่ยเชื่อว่าทุกคนคงจะได้รับกันอยู่แล้วทุกๆเดือนนะฮะ แต่สิ่งที่ผมกำลังอยากจะมาชวนคุยวันนี้เนี่ย จะเป็นจดหมายที่มีคนเขียนหาเราจริงๆนะฮะ โดยเฉพาะถ้าเป็นลายมือจากเพื่อนหรือว่าจากคนที่เราเคยรู้จัก ผมเชื่อว่าตอนนี้น้อยมากเลยนะฮะที่เราจะได้รับจดหมายแบบนี้ จดหมายที่เป็นจดหมายจริงๆ หรือว่าโปสการ์ดต่างๆ แต่ว่าลองนึกย้อนกลับไปดูนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยได้รับจดหมายเหล่านี้นะฮะ ลองถามตัวเองดูนะฮะว่าความรู้สึกตอนที่เราได้รับจดหมายนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็พักไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าสาเหตุที่ผมเนี่ยมาชวนคุยเรื่องของจดหมายในวันนี้นะครับ เพราะว่าผมไปเจอบทความนะฮะ แล้วก็วิดีโอดีๆนะครับ ที่ผมเนี่ยดูแล้วผมรู้สึกชอบนะฮะ แล้วก็เลยอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟัง ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ เรื่องราวในวันนี้นะฮะมาจากสองแหล่งด้วยกันนะครับ แหล่งแรกเนี่ยก็คือ TED Talk เหมือนกันนะฮะ กับแหล่งที่สองเนี่ยก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า The Muse นะครับ โดยทั้งสองแหล่งนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องเดียวกันนะฮะ ก็คือเรื่องของคุณ Hannah Bennett นะครับ ซึ่งคุณ Hannah Bennett นี้นะฮะ เขามีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับจดหมาย เนื่องจากว่าเขาเนี่ยบอกว่าจดหมายมันช่วยเซฟนะฮะ หรือว่าช่วยชีวิตของเขาเอาไว้นะครับ สาเหตุนะฮะ นั่นก็เพราะย้อนกลับไปในวัยเด็กก่อนนะครับ คุณฮันน่าเนี่ยเขาบอกว่าแม่ของเขาเนี่ยเป็นคนที่เชื่อในพลังของการเขียนมากๆ แล้วก็การที่จะติดต่อสื่อสารกับลูกครับ คุณแม่เนี่ยก็เลือกใช้วิธีของการเขียนจดหมายนะฮะ แล้วก็ไปหย่อนตู้ไปรษณีย์ แม้กระทั่งในวันที่ฮันน่าเนี่ยเขาต้องจากบ้านนะฮะไปเรียนมหาวิทยาลัยนะฮะไปเรียนใน high school ต่างๆในขณะที่เพื่อนคนอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีเทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น ยุคนั้นจะเป็น บี บี นะฮะหรือว่าจะเป็นพวก social network ต่างๆพวก เอ่อ instant message ต่างๆนะครับแต่ว่าคุณแม่ของฮันน่านะฮะก็ยังคงยืนหยัดหยัดยืนนะฮะในการที่จะไม่ใช้ช่องทางการสื่อสารแบบนี้จะใช้แต่จดหมายเท่านั้นซึ่งฮันน่าเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหในยุคนั้นนะฮะเขารู้สึกลำบากเหมือนกันเพราะว่าอย่างบางครั้งเนี่ยมันก็แปลกประหลาดนะเพราะว่าอย่างคุณย่าป่วยอย่างเงี้ยครับก็แทนที่จะติดต่อสื่อสารกันอย่างรวดเร็วก็ต้องมาอัปเดตอาการของคุณย่ากันทางจดหมาย แต่ว่าคุณฮันน่าก็ผ่านวัยเด็กแบบนั้นมาได้นะฮะแล้วก็จนวันหนึ่งเนี่ยคุณฮันน่าเขาก็เรียนจบนะครับแล้วก็เขาย้ายไปอยู่ในนิวยอร์กซิตี้นะฮะซึ่งเมืองนี้เรารู้เลยนะฮะว่ามันเป็นเมืองที่มันมีความ dynamic มีความเคลื่อนไหวค่อนข้างจะเร็วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกที่ฮันน่าเขาเข้ามานะฮะหญิงสาวที่มีชีวิตแบบ slow life แบบเธอนะฮะต้องรอคอยจดหมายแบบเธอเนี่ยก็ปรับตัวไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยส่งผลให้เธอเนี่ยมีอาการของโรคซึมเศร้านะครับ เธอก็เลยตอนนั้นนะฮะพยายามนั่งคิดกับตัวเองว่าแล้วเธอจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ยังไงนะครับเพราะว่าเธอไม่มีคนรู้จักที่นั่นด้วยนะครับเธอก็เลยตัดสินใจนะฮะที่จะเอาสิ่งที่เธอทำได้อย่างถนัดนั่นก็คือเรื่องของการเขียนจดหมายนี่เองนะครับที่จะมาช่วยให้เธอผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านั้นไปได้ เธอตัดสินใจในการที่จะเริ่มเขียนจดหมายทุกๆวันนะฮะโดยที่เธอไม่ได้ส่งหาเพื่อนนะฮะไม่ได้ส่งหาญาติของเธอแต่เธอตัดสินใจว่าเธอจะส่งจดหมายนี้ไปให้กับคนที่เธอไม่รู้จักนะครับ คนไม่รู้จักนะฮะตัวอย่างเช่นนะครับก็คือว่าสมมติว่าวันนี้เนี่ยเธอไปทานอาหารที่ร้านร้านหนึ่งมานะครับแล้วพนักงานร้านนั้นเนี่ยทำให้เธอประทับใจนะฮะหรือว่าเธอรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้น่าสนใจเธอก็จะส่งจดหมายไปหาคนคนนั้นก็อาจจะเอาไปเสียบเอาไปหย่อนเอาไว้นะฮะเพราะว่าเธอรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้เนี่ยพักอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วเธอก็ทำแบบนี้ทุกๆวันนะฮะโดยที่เธอไม่ได้ร้องขออะไรตอบแทนกลับมา แล้วก็จนวันหนึ่งนะฮะเธอก็ตัดสินใจนะครับที่จะเขียนบล็อกขึ้นมานะครับแล้วก็ประกาศนะฮะว่า ทุกๆวันเนี่ยเธอจะส่งจดหมายหาคนที่เธอไม่รู้จักนะครับใครที่อยากได้จดหมายจากเธอนะฮะก็ให้แจ้งเธอมานะครับแล้วก็เธอเนี่ยก็จะส่งจดหมายไปให้ซึ่งนั่นนะฮะทำให้ inbox ของเธอเนี่ยแทบจะทะลักเลยนะเพราะว่ามีคนส่งข้อความมานะครับแล้วก็ต้องการให้เธอเนี่ยส่งจดหมายไปให้มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นแม่ของเด็กสาวคนนึงนะฮะที่เขาบอกว่าถูกบูลลี่ตลอดเวลานะฮะที่อยู่ที่รัฐเคนซัสนะครับแล้วก็ต้องการให้ได้รับจดหมายกำลังใจจากฮันน่า ซึ่งหลังจากที่ฮันน่าส่งจดหมายไปนะฮะทุกครั้งนะฮะเธอก็จะพยายามที่จะเชิญชวนให้ผู้คนเหล่านี้ที่ได้รับจดหมายของเธอเนี่ยส่งต่อความรู้สึกแบบนี้ด้วยการเขียนจดหมายหาคนแปลกหน้าเช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นก็ปรากฏว่าเด็กสาวที่เคยถูกบูลลี่นะฮะแล้วก็มีความเศร้าซึมแบบนี้นะครับก็เริ่มเขียนจดหมายหาคนอื่นเช่นกันนะฮะแล้วเวลาที่เขียนจดหมายไปครับเขาบอกว่ามันจะได้รับ feedback บางอย่างกลับมาซึ่งทำให้คนที่เขียนจดหมายเนี่ยรู้สึกดี ฮันน่าเขายกตัวอย่างผู้ชายคนหนึ่งนะฮะซึ่งเคยคิดที่จะฆ่าตัวตายนะฮะโดยการที่จะทิ้ง message ลาตายไว้ใน Facebook นะครับแต่ว่าเธอเนี่ยก็คือส่งจดหมายไปหาผู้ชายคนนี้นะฮะแล้วก็ผู้ชายคนนี้เริ่มที่จะเขียนจดหมายหาคนอื่นซึ่งเขาบอกว่าหลังจากที่เขาเขียนจดหมายไปนะครับทุกๆวันของเขาเนี่ยมันมีความหมายมากขึ้นเพราะว่าหนึ่งคือเขาได้ให้กำลังใจคนอื่นซึ่งนั่นเท่ากับเป็นการที่เขาได้ให้กำลังใจตัวเองให้เขาเนี่ยได้ฝ่าปัญหานั้นไปได้ด้วยตัวเองอย่างที่สองก็คือ เขาเริ่มมีความหวังนะฮะชีวิตเขาเนี่ยเริ่มมีการรอคอยนะฮะเพราะว่าบางคนนะครับเขาก็จะเขียนจดหมายกลับมาหลายๆเคสนะฮะเขาบอกว่าเขาจะได้รับจดหมายกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เขามีกำลังใจในการที่จะรออ่านจดหมายตอบกลับจากคนอื่นนะครับ ซึ่งนั่นเองทำให้เขาผ่านพ้นช่วงวิกฤตของชีวิตไปได้ อย่างคุณอาจาฟรอสนะฮะซึ่งเป็นคนที่เขียนบทความใน The Muse นะครับก็บอกว่าเอาเทคนิคนี้ไปใช้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าจากที่จะเขียนจดหมายทุกวันนะฮะเธอตัดสินใจที่จะเขียนจดหมายสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับโดยเธอใช้หลักการคล้ายๆกันก็คือว่าจะส่งไปหาคนแปลกหน้านะฮะที่เธอได้พบเห็นในแต่ละวันแล้วเธอก็บอกว่าเวลาที่เธอส่งจดหมายไปนะฮะเช่นเธอส่งจดหมายไปหาบรรณารักษ์คนหนึ่งนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกับบรรณารักษ์คนนั้นนะฮะผลปรากฏว่าบรรณารักษ์คนนั้นเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะเขียนจดหมายกลับมาหาเธอนะฮะแล้วก็บอกว่า ขอบคุณมากๆที่เขียนจดหมายมานะฮะเพราะเธอรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ไม่คิดมาก่อนว่าจะมีใครเขียนจดหมายมาหาที่สำคัญก็คือบรรณารักษ์คนนี้นะฮะเสนอตำแหน่งนะฮะในการที่จะให้เธอเนี่ยเข้ามาเป็นเด็กฝึกงานด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งสองเคยทักทายกันนะฮะแล้วก็ อาจารย์ฟอสเนี่ยเขาเคยบอกนะฮะว่าเขากำลังหาที่ฝึกงานอยู่แต่ว่าเรื่องก็เงียบหายไปจนกระทั่งเธอเนี่ยได้เขียนจดหมายนี้ไปหาบรรณารักษ์คนนั้นนอกจากนี้นะฮะยังมีเคสที่คุณอาจาฟรอสเนี่ยเขาเขียนจดหมายนะฮะไปหานักเขียนที่เขาชื่นชอบนะฮะโดยที่เขาก็ค้นที่อยู่นะครับแล้วก็ส่งไปที่สำนักพิมพ์นะฮะแล้วก็รบกวนให้สำนักพิมพ์เนี่ยส่งต่อไปให้นะครับผลปรากฏว่านักเขียนที่เธอชื่นชอบเนี่ยก็ตอบอีเมลกลับมานะครับตอบกลับมาในรูปแบบของอีเมลนะฮะแล้วก็บอกว่าโอ้โหเธอชื่นชมนะฮะแล้วก็รู้สึกดีที่ได้รับจดหมายจากอาจาฟรอสนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเธอยังเอาชื่ออาจาฟรอสนะฮะไป search ใน Google นะครับแล้วก็พบว่าคุณอาจาฟรอสเนี่ยเป็นนักเขียนบทความนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็เลยแนะนำให้เธอเนี่ยได้รู้จักกับบรรณาธิการสำนักพิมพ์สองคนนะฮะเพราะว่าสองคนนั้นเนี่ยเขากำลังมองหานักเขียนฝีมือดีอยู่ นี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะฮะที่เขาบอกว่ามันเป็นพลังจากการเขียนนะฮะไปหาคนแปลกหน้าซึ่งที่มันมีพลังมากๆเพราะว่าเขาบอกว่าการที่เราจะลงมือหยิบปากกาขึ้นมาเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งฮะมันต้องใช้ความพยายามอย่างมากมันไม่เหมือนกับทุกวันนี้ที่เราส่งข้อความนะฮะส่งเท็กซ์ส่งไลน์ต่างๆเขาบอกว่าการที่เราหยิบปากกาขึ้นมาเพื่อเขียนเนี่ยมันแสดงให้เห็นความพยายามมากกว่านั้นเยอะเลยเพราะฉะนั้นนะฮะคนที่ได้รับเนี่ยเขาจะรู้สึกดีมากๆว่าโอ้โหคนคนนี้นะฮะพยายามทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเขา สำหรับผมนะฮะพอฟังเรื่องนี้แล้วก็ค่อนข้างรู้สึกประหลาดใจเหมือนกันนะฮะที่เออการเขียนจดหมายหาใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันจะสร้างสิ่งดีๆในชีวิตให้กับเราได้แบบนี้แต่ว่าเอาจริงๆแล้วนะฮะผมก็รู้สึกนะฮะว่าทุกครั้งที่ผมได้จดหมายนะฮะได้โปสการ์ดจากใครก็ตามนะฮะจากเพื่อนนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยมันมีจดหมายขอบคุณที่ผมเนี่ยไปบริจาคนะฮะไปสนับสนุนค่าอาหารกลางวันเด็กแบบนี้ครับ เวลาที่เราได้รับเนี่ยเราจะรู้สึกดีใจนะฮะโดยเฉพาะเวลาที่มันเป็นลายมือนะฮะไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะฮะอาจจะเพราะอย่างที่อาจาฟรอสนะครับหรือว่า ฮันนาเบรนเนอร์เนี่ยเขาบอกเอาไว้นะฮะว่าเราได้เห็นถึงความพยายามความใส่ใจของคนคนนั้นคือผมแค่รู้สึกว่าคนเขียนก็อาจจะรู้สึกว่าเขาได้บำบัดเขาได้ระบายความรู้สึกในใจส่วนหนึ่งแต่คนรับเนี่ยมันก็ได้รับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะฮะว่าแล้วผมคิดว่าผมอาจจะต้องไปหยิบกระดาษนะฮะหยิบปากกาหยิบโปสการ์ดแล้วก็แลบลิ้นนะฮะเพื่อที่จะเลียสแตมป์นะฮะเพื่อที่จะส่งความรู้สึกแบบนี้ไปให้ใครสักคนบ้าง ยังไงนะฮะถ้าเกิดว่าใครได้ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะฮะได้ผลยังไงอย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วย quote ดี quote โดนเขาบอกไว้ว่า Writing is not letters on paper it's communication it's memory การเขียนนะฮะมันไม่ใช่แค่การที่เราเอาตัวอักษรไปใส่ไว้บนกระดาษแต่มันคือการสื่อสารและมันคือความทรงจำครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟังรวมถึงกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคนสวัสดี ครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.